เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดหน่อย
ก็ซวยใกล้เลือกตั้งแล้วมาโดนจับเรื่องเว็บพนันนี่ซวยเลยเนี่ย เหนื่อยแล้ว นะครับแสดงว่าทุกพรรคนี่มันมีพวกเว็บพนันเข้าไปสิงอยู่เยอะไหม มีส้มไม่มีเทา นะครับก็ซวยไปก็ต้องชี้แจงอะนะครับนะเพราะว่าผู้สมัครตัวเองบันดันไปกลายเป็นนะครับ พัวพันเว็บพนันนี่ก็ซวยเลยนะเกมเลย ชื่อเสียงก็เสียนะใกล้เลือกตั้งคะแนนก็แย่ไปเลยส้ม นะครับมันต้องยอมรับความจริงนะ ครับแต่มันเป็นไปได้ที่มันอาจจะตรวจสอบไม่เจอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคัดตัวผู้สมัครเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เสาไฟฟ้าลงอย่างเดียว นะครับหรือจะเอาแต่อะไรก็ได้อาศัยกระแสพรรคอย่างเดียว ส้มจะไปอาศัยกระแสพรรคอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องดูด้วย เอาคนดีคนชั่วสีเทาสีดำมาลงหรือเปล่านี่โดนไป2รายนะ รายแรกก็เขตบางพลัดอันนั้นก็อะไรฟอกเงินศาลไม่ให้ประกันตัว วงเงินเป็นหมื่นๆล้านคุณต้องตรวจสอบให้มันดี นะไม่ใช่อะไรอุดมการณ์ตรงกับพรรค เบื้องหน้าเป็นคนดีเบื้องหลังฟอกเงินเบื้องหลังเว็บพนันก็ ต้องขอตำหนิไปยังพรรคส้มงานนี้ก็เสียรังวัด นะครับนะถือว่าเสียเลยอ่ะมีส้มไม่มีเทาจะใช้ได้ไหมเนี่ย วันๆเราก็ไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ก็พรรคนั้นสีเทาพรรคนั้นสีดำทำไมทำมาก็ปรากฏว่าพรรคของเรานี่กลายไปแล้วมีพวกสีเทามาเป็นผู้สมัคร นะเราจะบอกไม่รู้ก็ไม่ได้ นะครับเราจะบอกไม่รู้ก็ไม่ได้นี่ผมพูดตรงไปตรงมานะเพราะคุณไปบอกว่าพรรคนั้นพรรคนี้สีเทาอะทำไมทำมาคุณดันไปไง นะครับผู้สมัครคุณเองก็ดันเป็นสีเทาไป นะครับอันนี้ก็เสียหายเสียรางวัด แสดงให้เห็นว่าระบบการตรวจสอบระบบการคัดคนของพรรคส้มมีปัญหาต้องยอมรับความจริง นะครับใครที่เชียร์ส้มหรืออะไรต่างๆก็อย่าไปหลับหูหลับตาอะไรกันเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะคุณไปว่าเขาทำไมมาว่าเขาอีเหนาเป็นเอง อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องเฉพาะรายเฉพาะตัวแต่ก็เสีย ก็ต้องออกมายอมรับความจริงว่าเราตรวจสอบแล้วมันไม่มี นะครับขั้นตอนการตรวจสอบของพรรคการเมืองต่อไปต้องเข้มหน่อย ต้องเข้มฮะ นะฮะต้องเข้มนะครับนี่เขาคงดูประวัติอาชญากรแล้วมันไม่มี นะครับตรวจสอบแล้วก็เห็นใจแต่ว่างานนี้ก็เสีย นะครับ ก็ต้องมีคนเข้าไปโจมตีกันอีกเยอะ นะครับยิ่งมาใกล้เลือกตั้งแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยวันที่8กุมภาพันธ์วันนี้ตั้งแต่15นะครับ15มกราคม15บวก8 20กว่าวันเนี่ยโอ้โหอันตรายนะพรรคส้มต้องระวังนะ แล้วตอนนี้มีข่าวว่าน้ำเงินจะแซงด้วย นะครับนิด้าโพลก็บอกน้ำเงินจะแซงพรรคส้มต้องระวังมากเลยต้องไปดูซิว่าคนของเราเป็นยังไง นะครับมันบาง ก็เห็นใจนะบางทีมันไม่รู้เหมือนกันนะคนดีคนชั่วนะ ก็พรรคบางพรรคก็ นะครับ ผู้สมัครหรือคู่สมรสผู้สมัคร นะครับเห็นก็โดนยึดทรัพย์อะไร นะครับคดีฟอกเงินมันแม่เดี๋ยวนี้คนมันดูยากนะดูข้างหน้าเป็นคนดีแต่ลับหลัง มันปกปิดไว้นะครับแต่งานนี้ก็เสีย นะครับก็ ต้องออกมาขอโทษประชาชนนะเราไปเอาคนแบบนี้มานี่รายที่สองแล้ว นะครับก็ นะ นะครับนี่ครับไม่รู้จะพูดยังไงนะ นี่ดาวแปดแฉกเขาลงนะ นะครับ นะเหนื่อยนะเนี่ย นะครับ โอ้มันไม่รู้จะพูดไงมันต้องไวต้องยอมรับความจริงอ่ะ ไม่มีเรื่องอื่นนะ หน้าตาก็เศร้าๆเลยนะอุตส่าห์หาเสียงอุตส่าห์อะไรต่างๆนะเนี่ยมาดูเนี่ยโดนตำรวจไซเบอร์จับว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์อ่ะ นะครับเนี่ยใครเนี่ยคนที่โดนจับชื่ออะไรอ่ะ รัชพงษ์สร้อยสุวรรณผู้สมัครสสจังหวัดตากพรรคประชาชนถูก ตำรวจไซเบอร์นะหรือสทจับ ก็เหนื่อยหน่อยนะ คนดี นะครับนี่ก็ทางหัวหน้าพรรคก็บอกให้ดำเนินการตามกฎหมายไป นะครับ พรรคทราบเรื่องจากทนายความเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาชนยืนยันไม่ยอมรับพฤติกรรมสีเทาให้เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายไปเนี่ยโอ้โหมัน ก็บอกทราบตั้งแต่เมื่อวานนี้ จริงๆน่าจะแถลงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับมันต้องไวๆอ่ะมันช้าไม่ได้ นะพรรคส้มบอกไม่ยอมรับพฤติกรรมสีเทาก็เข้าสู่กระบวนการไป ทำไงกันเนี่ยนะเนี่ยคนเนี้ยผู้สมัครสสเขต2จังหวัดตาก เสียคนไปเลยนะครับ ถ้าว่าเสียสสไป1คนแล้วก็กลายเป็น นะครับจังหวัดตากนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของพรรคกล้าธรรมนะ คนดังก็ถ้าจำไม่ผิด พรรคกล้าธรรมหรือพรรคอะไรทั้งนั้นแถวนั้นดังๆนะผมไม่แน่ใจสบายไปเลยเขาก็เอาเรื่องนี้มาหาเสียงเนี่ยทำไปทำมาสสอาจจะลำบากเลยอ่ะเวรกรรม นะครับนี่นะครับก็เป็นบทเรียนนั่นแหละนะ นะครับหนึ่งเรื่องไปแล้ว นะครับแต่ละเรื่องแต่ละราวนะชีวิตเราคนเราบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ นะครับ เนี่ยระบบคัดกรองก็ต้องไปตรวจสอบดูให้มันละเอียดนะ จะเอาคนมาลงเลือกตั้งแล้วมันก็แหมแต่ก็ดูยากนะ ครับคนบางทีมันดู เห็นรู้หน้าไม่รู้ใจ พี่นัทบอกแล้วว่า กล้าทำอ๋อจุกรูกันนะ ไม่มีพรรคไหนดีกว่าส้มอ๋อนะครับคนก็ยังรักกันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลกันไปคงไม่ใช่นโยบายของพรรคในการที่จะ เปิดเว็บพนันออนไลน์ก็ มองโลกอย่างสร้างสรรค์อย่างสร้างสรรค์อย่างสร้างสรรค์ก็เป็นลักษณะเป็นแค่ผู้สมัคร นะครับถ้ามองโดยรวมก็แบบเอาไปว่าเขาเราก็เป็น นี่ใครครับ ทนายทาตีบอกพรรคส้มไม่มีทางเป็นรัฐบาลเชื่อผมจ้าเชื่อแล้วจ้าทาตี จุกรูจุกรูจุกรูหน่อยทนายทาตีนี่ FC พี่เดนะเนี่ย จุกรูจุกรูนะนะครับ ก็ว่ากันไป ก็บอกแล้วก็ทุกคนก็มีแผลหมดนะ ผู้กองธรรมนัสก็บอกทุกพรรคก็มีแผล จะให้ผมเปิดไหมล่ะนะครับเขาก็จะเปิดวันใกล้ๆเลือกตั้งนี่แหละ มันก็จะนะครับก็ เรื่องเฉพาะตัวไป นะส้มทั้งบ้านนะครับโอเคก็ว่าไปคนรักส้มก็มี คนไม่รักก็มี นะครับ นะครับ นะครับทุกครู่ ของเน่ามีทุกพรรคเป็นเรื่องส่วนบุคคล ก็กลางๆแล้วกัน ก็เอาเป็นว่ามีเทากันทุกพรรคหรือเปล่าก็เราก็ไม่รู้ นะครับแต่เป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ต้องระมัดระวังมากขึ้น นะ ส้มต้องเป็นฝ่ายค้านอีกยาวนานอ๋ออันนี้อาจจะไม่รักส้มคนรักส้มก็บอกให้ส้มเป็นรัฐบาล นะครับก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับผมขออนุญาตพูดกลางๆนะ ไม่ลืมหูลืมตาในการเชียร์ บางคนก็บอกว่ายัง เชียร์พรรคนั้นพรรคนี้แบบไม่ลืมหูลืมตาอันไหนผิดก็ต้องยอมรับผิด นะอย่าไปเชียร์แบบไม่ลืมหูลืมตากรณีนี้ก็ต้องยอมรับผิดนะคัดสรรไม่ดีอ่ะ มันหลุดลอดสายตาไปได้ยังไง นะครับ นะครับเข้าใจนะ ส่งของขวัญคุณสุภาขอบคุณครับ นะครับฟังทุกวันได้ข้อมูลเอ้าหวัดดีผู้การแจ้ไซเบอร์ <laughs> นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละครับหน่วยงานผู้การแจ้นี่แหละไปจับมา เก่งจริงๆเลยผู้การแจ้จับให้ทุกพรรคนะ อย่าไปจับเฉพาะพรรคส้มนะพรรคส้มเนี่ยโดนมา2 รายแล้ว จับพรรคอื่นบ้างนะผู้การแจ้นะเอาเดี๋ยวพี่แจ้แกมานะรองผู้บัญชาการไซเบอร์เข้ามาทางตตนะครับกราบขอบพระคุณครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะ เนี่ยทางตำรวจไซเบอร์ผู้การแจ้นะครับที่สามารถไปจับตัว นะผู้สมัครสสพรรคส้มมาได้เนี่ย คงไม่ใช่เรื่องการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรอกพยานหลักฐานต้องเยอะตำรวจไซเบอร์จะไปจับเรื่องเว็บพนันไม่ใช่ง่ายนะผมเคยให้พรรคพวกไปแจ้งเนี่ยตำรวจยังไม่ดำเนินคดีเลยเพราะอะไรมันต้องหาหลักฐานว่าเขาเกี่ยวข้องจริงๆก็แสดงว่าตำรวจไซเบอร์หรือผู้การแจ้ก็คงน่าจะมีพยานหลักฐานมากพอสมควร นะมิฉะนั้นจะไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ เพราะการจะไปจับอะไรได้เนี่ยต้องไปเอาหลักฐานไปให้ศาลดูก่อน นะครับต้องเอาหลักฐานไปให้ศาลดูว่าหลักฐานมันพอสมควรไหมถ้าพอสมควรศาลถึงจะออกหมายจับ นะครับบางคนบอกเฮ้ยตำรวจกลั่นแกล้งไม่มีหรอกครับ ตำรวจแกล้งไม่ได้หรอกเหมือนคดีบิ๊กโจ๊กอะ คดีฟอกเงินโอ้โหตำรวจกว่าจะทำงานกว่าจะออกหมายเรียก3 ครั้งกว่าจะออกหมายจับ ผมได้มีโอกาสกับคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจโอ้ยกว่าจะออกหมายจับบิ๊กโจ๊กไม่ใช่ง่ายนะ พอออกหมายจับเรียบร้อยก็ให้ออกจากราชการ นะครับแล้วหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดศาลก็บอกว่าผบ.ตร.ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการชอบแล้วเพราะมีหมายจับ นะโดยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเขียนไว้ชัดโอ้โหกระบวนการกว่าจะออกหมายจับไม่ใช่ง่ายนะ เพราะกรณีเนี้ยสสพรรคส้มจังหวัดตากเนี่ย ผู้สมัครเนี่ยไม่ถูกกลั่นแกล้งหรอกเนี่ยพี่แจ้แกเข้ามาเองเลยรองผู้บัญชาการเข้ามานะครับเข้ามาทางตตนะ เนี่ยแกเข้ามาเลยอะนะผมไม่เชื่อว่าตำรวจไปกลั่นแกล้งผู้สมัครสสพรรคส้มเพราะว่า กว่าจะออกหมายจับเนี่ยมันยากคนที่ออกหมายจับคือศาลไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์เดี๋ยวจะคิดว่าเฮ้ย นะมี แคนดิเดตนายกคนหนึ่งเป็นเพื่อนกับผบ.ตร.ก็จริงอยู่นะครับก็จริงอยู่ผมก็รู้ว่าเป็นใคร นะครับแคนดิเดตนายกเป็นเพื่อนกับผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยผมก็รู้ว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยว